เรื่องลับมาก
No censor.
อีก2 สัปดาห์ข้างหน้าถ้าไม่จัดการ นี่ขู่รัฐบาลนะอาจารย์ของม็อบที่เกิดขึ้นเนี่ย
นี่แหละที่เขาบอกว่า รัฐบาลอย่าคุกคามประชาชน
ครับ
แต่สิ่งที่เขาพูดเนี่ยนะคะกับสิ่งที่เขาทำที่ระยองเนี่ยพี่บอกได้เลยที่ทำที่ระยองนั้นคือการคุกคามนายก
คือมันย้อนแย้งกันนี่หรอ
ใช่แล้วก็ที่ม็อบที่เขาทำเนี่ยที่บอกว่าจะต้องมาอย่างนั้นอย่างนี้นี่คือการคุกคามรัฐบาลเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นพี่ว่ารัฐบาลไม่เคยคุกคามพวกเขาแต่ว่าพวกเขาต่างหากล่ะที่ยกป้ายนู่นป้ายนี่เขาคุกคามไม่ใช่คุกคามแค่นายก
ครับ ครับ
พี่ไม่พูดซ้ำแล้วว่าเขาคุกคามเกินกว่านายกด้วยซ้ำไป
อาจารย์แล้วก็มีอีกกลุ่มหนึ่งกลุ่มเดินเชียร์ลุงทั่วประเทศเนี่ยประกาศพร้อมกันแล้วนะว่าหมดโควิดเมื่อไหร่จะออกมาให้กำลังใจลุง
นี่คือสิ่งที่แตกต่างกันอย่างน่ายกย่อง
โอ้ขนาดนั้นเลยอาจารย์
ก็ในเมื่อขณะนี้เรามีพรกฉุกเฉินขณะนี้เรามีกฎหมายว่าด้วยการห้ามชุมนุม
ครับ
ขณะนี้เนี่ยเรามีกฎหมายว่าด้วยเรื่องของ social distancing และคนที่มาเมื่อวันเสาร์ทำผิดกฎหมายชัดเจนแต่ปรากฏว่ากลุ่มเชียร์ลุงเขาเนี่ยอยากจะเชียร์ลุงใจจะขาด
น่าคิด
แต่เขาเคารพกฎหมายเขาเคารพกติกาเขาจึงบอกว่าแม้ว่ายามนี้อยากจะเชียร์ลุงใจจะขาด
ครับ
เขาก็ยังไม่ออกมาเพราะถ้าเกิดเขาไปว่าคนมาวันเสาร์ผิดกฎหมายแล้วพอเขาออกมามันก็กลายเป็นว่าแต่เขาอีเหนาเป็นเองไง เขามาฉันก็มางั้นเหรอ
ครับ
ไม่เลยกลุ่มนี้น่ารักมากหยุดโควิดเมื่อไรถ้าเกิดมีการหยุดพรกฉุกเฉินเมื่อไรที่เราสามารถเข้าใกล้กันได้อะไรต่างๆนั้นนะเขาจึงจะมา
ครับ
เพราะฉะนั้นอันนี้พี่บอกเลยนี่คือความแตกต่างกันราวฟ้ากระดินระหว่างกลุ่มไล่ลุงกับกลุ่มเชียร์ลุงนะซึ่งพี่คิดว่าประชาชนที่เป็นวิญญูชนมีสติปัญญาย่อมเห็นความแตกต่างอันนี้เพราะมันใสยิ่งกว่าคริสตัลอีกมันไม่มีอะไรมัวซัวเลยของความแตกต่างครั้งนี้
โอ้ อาจารย์คราวที่แล้วเนี่ยม็อบเสื้อแดงมันเป็นช่องว่างระหว่างชนชั้นแต่ตอนนี้เป็นช่องว่างระหว่างวัยแล้วก็มีการจับจ้วงเนี่ยนะอาจารย์
เอาล่ะ หลักการของการ propaganda หรือการโฆษณาชวนเชื่อไปอ่านตำราดูได้เลย
ครับ อืม อืม
ถ้าเราต้องการชนะ เราต้องทำให้เกิดการแตกแยกระหว่างกลุ่ม ภาษาฝรั่งเขาบอกว่า
อืม
set groups against group กลุ่มนี้กับกลุ่มนี้เกลียดกันนะ
โอ้แบบนี้นี่เอง
เพราะฉะนั้นในตอนนั้นเนี่ยพวกเสื้อแดงเขาก็ใช้คำว่าอำมาตย์กับไพร่
ครับ
อำมาตย์คือชนชั้นสูงไพร่คือชนชั้นต่ำนะเพื่อจะให้สองกลุ่มนี้แตกแยกกัน
ครับ
นะนอกจากนั้นก็มีกรุงเทพกับต่างจังหวัด
อ่า
นะก็คือคนกรุงเทพได้นู่นได้นี่คนต่างจังหวัดไม่ได้นะ
จำได้ดี ครับ
ทีนี้พอมาถึงยุคนี้เนี่ยนะคะกลุ่มใหม่เนี่ยเขามองเห็นละ ว่ากรุงเทพกับต่างจังหวัดไม่ work ละ
ครับ
ไพร่กับอำมาตย์ไม่ work ละเพราะพวกเขาหลายคนที่เคยเรียกตัวเองว่าไพร่ก็ขึ้นไปเป็นรัฐมนตรีนะ
อืม อืม
เขาก็มามองดูว่าเฮ้ยจริงๆแล้วตอนนี้สิ่งที่เป็นปัญหาและสามารถจะยุยงได้สำเร็จเนี่ยก็คือเด็กวัยรุ่น Gen Y Gen Z เนี่ยนะคะ
กับ
พวกที่อายุต่ำกว่า 40 ลงมาเนี่ยนะคะค่อนข้างหงุดหงิดกับผู้หลักผู้ใหญ่นะ
อ๋อ
บังคับฉันมากเกินไปหรือเปล่าครอบงำฉันมากเกินไปหรือเปล่าออกกฎระเบียบอะไรต่างๆมากเกินไปหรือเปล่า
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นไม่ไหว้ครูไม่หมอบกราบไม่ต้องเคารพนบไหว้ใครไม่ต้องเรียกใครเป็นพี่เป็นน้องอันนี้เนี่ยเขาคิดได้อย่างดีมากพี่บอกเขาเก่ง
เออ
เขารู้ว่าข้อความเหล่านี้เนี่ยมันกินใจ
อืม
เด็กจะบอกใช่เลยกูเบื่อมาก
อืม
เพราะฉะนั้นเขาก็เลยใช้วิธีการว่าต่อไปนี้
ครับ
คนแก่ ไม่รู้อะไร
อืม
คำครึ ไดโนเสาร์เต่าล้านปี
ครับ
สมควรไปตายได้แล้ว
โอ้
อย่ามาชี้นำ
เออ
ประเทศชาติฉันจะเป็นคนดูแลในอนาคตเพราะฉะนั้นพวกแกใกล้ตายอย่ามายุ่งนี่คือความรู้สึกนี้มันเกิดขึ้น
ครับ
นะฮะ ส่วนพวกวัยรุ่นก็คืออย่ามาว่าฉันไม่รู้
อืม
อย่ามาว่าฉันคิดไม่เป็น
ครับ
เพราะฉันเป็นคนเปิด Google
อืม
ฉันรู้อะไรดีทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีใครมาชี้นำฉันฉันเป็นตัวของฉัน
อืม
เพราะฉะนั้นไอ้ความคิดอย่างนี้มันเกิดขึ้นปั๊บมันก็เกิดช่องว่างระหว่างวัย
ครับ
นะคะเราบรรดาผู้หลักผู้ใหญ่ก็ทนไม่ได้
อืม
กับความหยาบคายกับการไร้ตรรกะอะไรต่างๆก็ออกมาตักเตือน
อืม
นะครับแต่ในขณะเดียวกันกลุ่มวัยรุ่นที่เขาทนการตักเตือนไม่ได้
ครับ
ก็ทำตัวเป็นไฮยีน่าทำตัวเป็นซอมบี้
โอ้
กัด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 จีกฉีกเนื้อ
ครับ
จนกระทั่งผู้หลักผู้ใหญ่บางคนนะคะ
อืม
ก็มีความรู้สึก ตามใจแล้ว
เออ
ไม่อยากยุ่งละเพราะคนพวกนี้นะเขาหยาบคายถึงขนาดไหนรู้ไหม
ครับ อืม
พ่อแม่เตรียมถือกะลาขอทานได้
เออ
แก่ตัวมาจะไม่เลี้ยงเลยจะไม่ให้สักบาทหนึ่งเลยถ้าเกิดคิดอย่างนี้
เออ
เดี๋ยวเหอะจะเอาไปส่งบ้านบางแค
เออ
คือมันรามไปถึงขนาดไม่เคารพพ่อแม่แล้วอะ
อาจารย์ ถามว่าม็อบวันเสาร์เนี่ยทำไมเขาไม่ค้างคืนแล้วก็ออกมาบอกว่าเนี่ยไม่ปลอดภัย
คือเราอาจจะวิเคราะห์ได้หลายประเด็นนะคะ
ครับ
ประเด็นที่หนึ่งถ้าในความเป็นจริงนะฮะ
อืม
เรามองดูว่าเขาไม่ได้เตรียมส้วมสาธารณะ
อืม
นะคะเขาไม่ได้เตรียมเสบียงอาหาร
ครับ
นะฮะ ซึ่งสมัยกปสเนี่ยโอ้โหการกินอุดมสมบูรณ์นะฮะ
อืม
เขาไม่ได้เตรียมเครื่องเสียงชุดใหญ่
ก็คือไม่มีความพร้อมนั่นแหละ
เขาไม่มีความพร้อมอันนี้ถ้าเรามองในแง่นี้แต่ในขณะเดียวกันการสร้างวาทกรรมที่จะทำให้
ครับ
รัฐบาลเสียหาย
อืม
ก็คืออยู่ต่อไปจะไม่ปลอดภัยนี่แหละทอมคือใครฟังบอกโอ้โห
อืม
นี่ถ้าเกิดเขาอยู่ต่อเนี่ยนะ
อืม
ดึกๆเนี่ยรัฐบาลอาจจะสั่งการให้ตำรวจทหารเข้าไปทำอะไรพวกเขาหรือเปล่านี่
อืม
คือเขาพูดอะ
ใส่ร้ายอย่างนี้เหรออาจารย์
เขาพูดเนี่ย คือจะใช้ว่าใส่ร้ายก็ไม่เชิงเอาเป็นว่าพูดแล้วมันก่อให้เกิดนัยยะไงเกิดนัยยะว่าอยู่ต่อไปก็ไม่ปลอดภัยเพราะฉะนั้นกลับดีกว่าแต่จริงๆแล้วพี่ว่าเขาไม่มีความพร้อมมากกว่านะคะ
จุดชนวนนั่นแหละ ครับ อาจารย์แกนนำนี่กลับยังไงนะ
ก็นี่ไงคุณต้องการความปลอดภัย ตำรวจไปรับอารักขาก็ได้พาคุณไปส่งถึงบ้านเลยให้คุณสบายอกสบายใจ
ก็
จะได้กล่าวหากันไม่ได้ไงก็ในเมื่อคุณบอกว่าไม่ปลอดภัยเพราะฉะนั้นถ้าคุณต้องการความปลอดภัยและคุณคิดว่าการมีตำรวจอารักขาคุณกลับบ้านคุณจะปลอดภัยได้จัดให้
ครับ แล้วเป็นยังไงล่ะอาจารย์
ก็เรียบร้อยดีก็ไม่มีใครทำอะไรเกิดขึ้นแต่ทอมเคยดูนะ ประชาชนจะเรียกร้อง
ยังไงอาจารย์
นะ ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นปล่อยไปเฉยๆไม่ได้คุณเปลวสีเงินใช้คำดีว่า
ครับ
อย่าปล่อยให้สิ่งที่เกิดขึ้นนี้กลายเป็นขี้กลากคือขี้กลากเนี่ยมันจะลามนะคะเพราะฉะนั้นก็หวังว่าคนที่ถือกฎหมายอยู่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นกฎหมายฉบับใดก็ตามจะต้องมีการใช้หลักฐานต่างๆแล้วจัดการตามกฎหมายซึ่งตรงนี้นะคะใครก็ตามที่ทำหน้าที่เป็นฝ่ายประชาสัมพันธ์รัฐบาลนะคะ
ครับ
ต้องออกมาชี้แจงล่วงหน้าในเชิงการทำประชาสัมพันธ์เชิงรุก
ครับ
อธิบายให้เห็นว่าความจำเป็นในการจะต้องปฏิบัติตามกฎหมายคืออะไรเพราะว่ามันจะเกิดวาทกรรมอย่างแน่นอน ปิดปากคนที่ไม่เห็นด้วยใช้กฎหมายไล่ล่า
ครับ
นี่คือความเป็นเผด็จการวาทกรรมเหล่านี้จะเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นถ้าไม่อยากวาทกรรมนี้เกิดขึ้นฝ่ายประชาสัมพันธ์ของรัฐต้องออกมาทำการประชาสัมพันธ์เชิงรุกในการอธิบายความจำเป็นว่าทำไมถึงต้องทำอย่างนี้
คำถามสุดท้ายก่อนจากกันวันนี้ผมมีคำถามว่าทำไมตำรวจไม่จัดการกับคนที่ยกป้ายอันตรายนี่ล่ะ
เขาไม่ทำทันที ทำทันทีเดี๋ยวก็มันก็วุ้ยคนเป็นพันๆ
เดี๋ยวก่อนนะ
ถ้าเกิดตำรวจเข้าไปปั๊บมีคนมายุ่งเยอะมันจะวุ่นวายแต่เขาต้องเก็บหลักฐานไว้ทอมเชื่อพี่
คือเกิดขึ้นแน่ๆ
เขาต้องทำถ้าเขาไม่ทำประชาชนจะด่าเขาแต่ทอมถ้าเกิดสมมติว่าทำตอนนั้นนะตำรวจเข้าไปชาร์จคนที่ถือป้าย
ครับ
ทอมใช้สามัญสำนึกธรรมดาคนจะกรูเข้ามาเป็น10 20แล้วถ้าเกิดมีการยื้อยุดฉุดกันมีใครมีแผลถลอกสักนิดหนึ่งมีใครบวมสักหน่อยหนึ่งเอ๊ะไอ้ตำรวจทำไมประชาชน
อย่างนี้นี่เอง
แล้วจะเกิดอะไรขึ้นเขาฉลาดตำรวจเขาไม่เล่นด้วย
เข้าใจละ
เขาไม่ทำตามเกมเขาไม่ตกหลุมแต่ถามว่าหลักฐานกล้องวงจรปิดมีไหม
มี
มี
ทั้งภาพโอ้โหมากมายอาจารย์
เด็กพวกนี้นะพี่เตือนก่อนเลยนะไม่ใช่ครูนะ นอกเหนือจากจะมีการจัดการตามกฎหมายนะ ระวังจะหางานทำยากเอางี้ละกัน
ว่ากันไปนะครับเรื่องดีมากรออยู่ครับ
เรื่องลับมาก
No censor.